โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว ชาวเกมนี้แหละนะครับ ผมรู้ว่าชื่อเกมอะไรนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ ในรายการ เค จี เอ ที วี นะครับ หรือไม่ก็ BasZ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนโปรเกมนี้นะครับ สอนหาตั้งสอนหาสปินฟรีนะครับ บอกเลยนะครับว่าสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ลงไปนะครับ แต่ข้อเสียคือผมไม่ได้พากย์ใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้ขอเอาใหม่ละกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายทุกขั้นตอนเลยนะครับผมเอ้ยผมเจอตีนะครับ บ้าบอจริงๆนะครับผมนะ ก็ตอนนี้เงินผมมีอยู่ของหน้าหนึ่งแสนแปดนะครับ แล้วก็สเปนนะครับ ผมมีอยู่ประมาณอ่าสี่สิบแปดนะครับผมนะก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาปั่นนะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนหานะครับสปินฟรีแล้วก็เหรียญฟรีนะครับโดยโปรแกรมเดียวนะครับก็เหมือนโปรเลยนะครับแต่ไม่โดนแบนแน่นอนครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวก Free Fire นะครับพี่มีช่องหลักคือ BasZ นะครับช่องหลักพี่ BasZ นะครับเอาไว้ทำเกี่ยวเกม Free Fire แจกโค้ดแจกเพชรนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับในช่อง BasZ นะครับจะมีการแจกเพชร สามพัน เพชรนะครับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีๆจาก Free Fire นะครับก็ สามารถกดติดตามช่อง BasZ คือช่องหลักพี่ได้เลยนะครับลิงก์ช่องหลักคืออยู่ลิงก์แรกสุดเลยนะครับเออพิมพ์มากด skip คลิปเอ้ยกด skip ของคลิปพี่นะครับมันจะมีลิงก์ช่องอยู่ลิงก์แรกนะครับพี่ได้เขียนไว้แล้วนะครับว่าช่อง BasZ นะครับกดเข้าไปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเพราะว่าช่อง BasZ ช่องนั้นพี่เอาไปทำเกี่ยวเกม Free Fire แจกเพชรรีวิวกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับแล้วก็มีการแจกเพชรด้วยนะครับใครที่เป็นสายฟรีก็ฝากติดตามช่อง BasZ ด้วยนะครับโอเคนะก็ขั้นตอนแรกนะครับพวกเองนะครับต้องโหลดโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับนะเป็นโปรแกรมนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวลิงก์โหลดพี่ทิ้งให้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครไม่เข้าใจสามารถทักเฟซมาถามพี่ได้นะครับผมนะอ่านี่นะครับผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับผมนะมันสามารถทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนะอ่ามันจะมีเงินนะครับ หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม ยี่สิบห้า สปินนะครับสามารถรับได้จริงนะครับผมนะถ้าใครไม่เข้าใจนะครับสามารถนะครับผมนะแอดเฟซพี่มาได้เลยนะครับย้ำนะครับถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆสามารถแอดเฟซพี่มาได้นะครับลิงก์เฟซอยู่ลิงก์ที่สามนะครับสามารถแอดมาสอบถามได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบอาเงิน สอง เอ็ม นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผม ก็รอมันสักครู่นะครับผมนะโปรแกรมนี้สามารถทำให้เราได้เงินจริงแล้วก็สปินด้วยนะครับบอกเลยนะครับโคตรเกรียนนะครับผมสามารถทำได้ทุกคนครับเสร็จแล้วกดกากบาทครับผมนะแล้วมันจะเด้งเข้าไปที่ตัวเกมอย่างนี้เลยครับ ข้อเสนอคุณสุดรออีกครั้งนะครับผมมันต้องรออีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ละกันนะครับผมนะ มันทำได้นะครับเดี๋ยวต้องรออีกครั้งแล้วกันนะครับโอเคเอาเป็น หนึ่ง เอ็ม แล้วกันนะครับ ก็รอสักครู่นึงแล้วกันนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆนะครับ สามารถแอดเฟซพี่มาสอบถามได้นะครับ ลิงก์เฟซพี่ทิ้งอยู่ลิงก์ที่สาม ลิงก์ที่สองคือลิงก์โปรแกรมของแอปนี้ ลิงก์แรกคือลิงก์ช่องพี่BasZ นะครับผม แต่ก็มาทำช่องสำรองได้ เค จี เอ ที วี นะครับผม โอเค ก็ต้องรอดูโฆษณาอีกห้าวิด้วยกันนะครับผมนะ มันสามารถทำได้จริงนะครับผมก็ลองทำตามดูได้เลยนะครับผมนะ กดปิดครับผม ก็รอมันเด้งเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆ หรืองงไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถแอดเฟซพี่มาสอบถามได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผม เอ้า สงสัยผมทำบ่อยเกินนะครับ วันนี้ผมทำไปหลายรอบแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมทำไปหลายรอบแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็ทำไปประมาณสักอา ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมนะ เหมือนมันจำกัดนะครับผมนะ ก็ถ้าเราใช้หมดนี่เลยนะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับผมนะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็สามารถโหลดมาทำได้ เพราะว่าพี่ทำก็คือพี่ทำได้จริง ก็สามารถดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ เพราะว่ามันได้จริงๆนะครับผม โอเค ก็ลองดูสปินดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็มันเป็นอย่างนี้กดกากบาทออกไปเลยนะครับผม แล้วมันจะเด้งเข้าที่ตัวเกมนะครับ แล้วมันก็จะได้นะครับผมนะ อ่ะ เห็นไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้รับสปินมาแล้วนี่ครับ ยี่สิบห้าอันนะครับ เพราะว่าได้จากอันนั้นเลยนะครับผมนะ ก็ผมไม่ทราบว่าเป็นไรนะครับ ทำไมเหรียญไม่เข้านะครับ ทุกครั้งมันได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะ ก็ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองมาทำได้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้หรืองงตรงไหนไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถแอดเฟซพี่มาสอบถามได้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ทุกครั้งมันจะได้นะครับ แต่สปินได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกดกระบาดเอ้ย เรามันจะได้เข้าที่เกมนะครับ โอเค สงสัยผมมันสงสัยมันน่าจะจำกัดแล้วนะครับ ผมต้องลองดูพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ก็ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ก่อน ขอบคุณมากเลยครับผม